ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ราชภัฏนครสวรรค์ เป้าหมายในใจที่เราได้คาดหวัง หลังต่อจากนี้ไปมันคงไม่ไกลเกินฝัน มหาลัยราชภัฏนครสวรรค์ เป็นมหาวิทยาลัยของแผ่นดิน มหาลัยราชภัฏนครสวรรค์ เป็นมหาลัยในการพัฒนาท้องถิ่น วงรีรูปนี้คือสัญลักษณ์ของมหาลัย เอ็น เอส อาร์ ยู คุณรู้หรือเปล่าว่าคืออะไร เอ็น เอส อาร์ ยู สรุปว่ามีความหมายว่าไง ถ้าหากคุณยังไม่รู้มาลองฟังดูผมจะบอกให้ N Natural Thinking มีความคิดเชิงสร้างสรรค์ S นั่นมาจาก Spirit ก็คือความมุ่งมั่น R Relationship สมัครสมานสามัคคี มีความเป็นหนึ่งเดียวกัน U และ Unity สีเขียวนั้นบอกถึงความสมบูรณ์ทางธรรมชาติ สีเหลืองนั้นบอกถึงความสมบูรณ์ทางปัญญา มีพระพุทธสัพพัญญูบรมครูประชานาถสังฆราชอุทิศที่เรานับถือและศรัทธา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีปรัชญาของคณะของเราอยู่ดังนี้ เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาท้องถิ่นของเราต่อไปให้ดีวิสัยทัศน์คณะวิทย์ก็มีอยู่ดังนี้ เป็นผู้นำด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สร้างสรรค์นวัตกรรมและเสริมสร้างความรู้ เพื่อพัฒนาท้องถิ่นของเราไปสู่ประชาคมอาเซียนนั่นมีสาขาอะไรบ้าง
เรียนคณะวิทย์
คณะวิทย์เหมือนกันแต่การทำงานนั้นแตกต่าง สาขาคณะวิทย์ก็มีมากมายอยู่หลายอย่างเดี๋ยวผมจะพูดให้เข้าใจว่ามีสาขาอะไรบ้าง ชีววิทยาและเทคโนโลยีชีวภาพ สาขาวิชาคณิตศาสตร์และสถิติ สาขาเคมีและสาขาฟิสิกส์ สาขาวิทยาศาสตร์ สุขภาพก็มีอีก วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมหรือสาขาคหกรรมสาขานี้ก็มีสอนคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศแต่ละสาขาก็ต่างกันไปแต่ละประเภท มาทำความรู้จักกับอาคารในมหาลัย ว่าแต่ละอาคารไว้ใช้ทำงานอะไร ถ้าเรียนวิชานี้จะต้องไปที่ไหน เพราะผมก็หลงประจำไม่รู้จะทำยังไง อาคาร สิบห้า ใช้สอบประกันคุณภาพ คอมพิวเตอร์และภาษาอังกฤษ ไปสอบทุกปีก็หวังว่าจะมีสิทธิ์จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ผ่านสักทีอีก อาคารเรียนรวมคืออาคาร สิบสี่ ฝ่ายทะเบียนและการเงินอยู่ชั้นหนึ่งอาคารนี้ต้องจ่ายค่าเทอมแต่เงินนั้นไม่มีสามารถขอผ่อนผันที่ฝ่ายการเงินได้ทันที อาคาร สี่ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และไอทีกองพัฒนานักศึกษาอยู่ด้านหลังอาคารนี้ และมีกยศตรงข้ามกันอีกทีสามารถกู้ยืมเงินได้ถ้าหากว่าเงินไม่มีอาคาร เจ็ด ชั้นหนึ่ง สาขาคณิตและสถิติ มีห้องสโมสรนักศึกษาตั้งอยู่ติดๆ ชั้นสอง ห้องปฏิบัติการสาขาฟิสิกส์ ห้องปฏิบัติการชีวะ นั้นอยู่ชั้นสามเดินขึ้นไปอีก ชั้นสี่ สาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพ มีศูนย์พยาบาลอยู่หลังอาคาร สิบสี่ ไม่ไกลมาก มีหอประชุมสำหรับกิจกรรมต่างๆ อาคาร สิบสอง นั้นห้องสมุดสำหรับผู้ที่รักการอ่าน อาคาร สิบสาม เป็นศูนย์วิทยาศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นสอง ห้องปฏิบัติการสาขาฟิสิกส์ ยังมีชั้นสามอีก ห้องปฏิบัติการเคมี ยังมีสาขาวิทย์สิ่งแวดล้อมและสาขาชีวะที่ตั้งอยู่ชั้นสี่ มีศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมตั้งอยู่ประจำอาคาร แปด ที่ย่านวัดศรี